ทุกๆคนครับจำได้ไหมมีอยู่ช่วงหนึ่ง ที่การเขย่าขนมโคอาล่ามาร์ชห้าพัน ครั้งนี่ฮอตฮิตมาก บางคนก็บอก สองพันห้าร้อย นะครับ บางคนก็บอก ห้าพัน ถ้าเราเขย่าแรงๆตามจำนวนนั้นน่ะ ขนมก็จะจับตัวกันเป็นก้อนกลมๆ เพโซก็เลยลองทำดูครับ แล้วใครจะไปเขย่าคนเดียวไหว วันนี้เพโซกับพี่ปื้มก็เลยร่วมมือกันครับ พี่ปื้มไม่จริงจังมากเลยนะ พอเขย่าไปมา ก็จำไม่ได้นะครับว่าครบ สองพันห้าร้อย ครั้งหรือว่า ห้าพัน ครั้งยัง แต่เพโซรู้สึกเหมือนว่ามันเป็นก้อนกลมๆข้างในแล้ว ก็เลยลองมาเปิดกันดีกว่าครับ ได้คือได้ไม่ได้คือไม่ได้ ทุกคนคิดว่ามันจะกลมไหม มาลองเปิดมาลองลุ้นกับเปโซนะครับ ใครที่เคยลองทำแบบนี้แล้ว ได้หรือไม่ได้ยังไงคอมเมนต์บอกเปโซกันด้วยนะ และได้เวลาแกะแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โห เป็นลูกกลมๆนะครับเนี่ย แต่ไม่ใช่ลูกเดียวนะครับ เป็นทั้งลูกใหญ่แล้วก็ลูกเล็ก แปลกใจมากเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันกลมจริงๆ ช่วงปีที่ผ่านมาเปโซเคยทำแบบนี้ละเละตุ้มเป๊ะเลยครับ แกะออกมาได้ไม่เป็นรูปร่างเลย ครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จ ใครไม่เคยทำก็ไปลองทำกันนะครับ ส่วนใครที่เคยทำแล้วก็มาลองทำอีกทีได้ แล้วลองดูกันนะครับว่าจะได้ลูกกลมเหมือนเปโซหรือเปล่า จบท้ายด้วยการกินเหมือนเดิม ครั้งนี้ไม่ได้กินหมีเป็นตัวตัว กินทีหลายตัวเลยนะเนี่ย